สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวกล้องฟิล์ม Rangefinder นะครับ Yashica Electro สามสิบห้า GS นะฮะ รุ่นนี้รุ่น GS ตัวนี้มาพร้อมพร้อมฝาเทียบนะครับ โอเค เอ่อ เลข serial number ตัวนี้คือ หนึ่งศูนย์หก หกสามสองเก้าเจ็ด นะฮะ อยู่ตรงนี้นะครับ ให้ดูสภาพโดยรวมก่อนนะครับ ตัวนี้รอยน้อยมากครับ แทบไม่มีนะ เวลาเปิดฝาหลังดึงตรงนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวพูดเรื่องถ่านก่อนนะครับ ตัวนี้ใช้ถ่านสองชนิดนะครับ ก็คืออันแรกคือก้อนนี้ ซี อาร์ หนึ่ง สาม เอ หนึ่งก้อนนะครับ แล้วก็ใช้ แอล อาร์ สี่สิบสี่ แบบนี้อีกสองก้อน เดิม เดิมมันจะเป็นถ่านยาวๆลงมาอย่างนี้เลยนะฮะ แต่ว่ามันเลิกผลิตไปแล้ว ก็เลยต้องใช้วิธีแปลงถ่านแบบนี้เอานะฮะ วิธีการใส่ถ่านก็คือใช้เลนส์บาดไขตรงด้านล่างนี้นะออกมา แล้วก็เอา ซี อาร์ หนึ่ง สาม เอ็น ใส่ลงไปโดยเอาบวกหงายขึ้นนะฮะ อย่างนี้ แล้วก็ตามลงไปด้วย แอล อาร์ สี่สี่ วางลงไปอย่างนี้นะฮะ อาจจะยากนิดนึง แต่ว่า แต่ไม่ได้เปลี่ยนบ่อยๆนะฮะ <coughs> ชุดหนึ่งก็น่าจะใช้ได้เป็น ถ้าบางคนมันอยู่ที่ถ่ายเยอะถ่ายน้อย ก็น่าจะได้ เกินสิบม้วน หรือบางคนได้ยี่สิบม้วนนะครับ เอาฝาปิดลงไปอย่างนี้ ตอนปิดอันนี้ต้องค่อยๆหมุนมันไปนิดนึงก่อน เพื่อไม่ให้มันดีดออกมานะฮะ อืม อาจจะเอามือประคองไว้อย่างนี้ก่อน หมุนให้มันได้สักนิดหนึ่งอ่ะ พอมันล็อกแล้วเราก็ เอาเหรียญบาทไขให้มันให้แน่นนะฮะ อ่า ถ้าเรากลัว ว่าระหว่างหมุนแล้วมันจะดีดออก อ่า ไอ้ที่ถ่าน แอล อาร์ สี่สี่ สองก้อนด้านบนมันอาจจะเลื่อนนะ ก็หาเทปพันด้านข้างมันก็ได้นะ แต่จริงๆปกติที่ผมเคยใช้อย่างนี้ ปิดอย่างนี้มันก็อยู่นะ เช็คโดยการกดปุ่มเช็คแบตตรงนี้ ไฟเขียวตรงนี้จะขึ้นเห็นไหมครับ ถ้าอย่างนี้แสดงว่าฐานที่เราใส่ถูกต้อง อ่า ถ้าสมมุติกดแล้วใส่แล้วกดไม่ขึ้นก็ต้องเปิดมาใส่ใหม่ ใส่ดีๆนะ แอล อาร์ สี่สี่ ก็เอาด้านบวกหงาย หงายขึ้นทั้งสองข้างเหมือนกัน เนี่ยเช็คไฟปุ๊บ นี่ติด โอเค ตัวนี้ เดี๋ยวรีวิวพร้อมกันใส่ฟิล์มเลยนะครับ <coughs> อันดับแรกก่อนใส่ฟิล์มต้องตั้ง ไอ เอส โอ ตามฟิล์มก่อน อย่างฟิล์มอันนี้ซื้อมาเขียนว่า สี่ร้อย ตอนนี้มันตั้งอยู่ที่ ยี่สิบห้า เห็นไหมดูดูขีดสีแดง เราต้องหมุนมันมาหา สี่ร้อย วิธีการหมุนก็คือใช้นิ้วโป้งสองนิ้ว จับอย่างนี้แล้วก็ค่อยๆหมุนมันมานะ หรือจริงๆจะจะหมุนอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่มันจะฝืดๆหน่อยตรงนี้ต้องหมุนยากนิดนึง เพราะว่าเขากันเวลาเราไปโดน แล้วมันหมุนเปลี่ยนนะ อ่านี่เกินละ หมุนกลับมา นี่ฮะ ขีดแดงให้อยู่ตรงสี่ร้อยโอเค หลังจากตั้ง ไอ เอส โอ แล้วเราก็เดี๋ยวเราลองใส่ฟิล์มดูนะเวลาจะเปิดใส่ฟิล์มก็ยกตรงนี้ขึ้นดึง เอาฟิล์มมานะครับเอาด้านที่เป็นจุกลงข้างล่างนี้ใส่ไว้ ดึงหางฟิล์มมาด้านขวา ด้านขวาเนี่ยมันจะมีร่องตรงแกนเนี่ยโดยรอบนะเราเอาหางฟิล์มจิ้มเข้าไปที่ร่องใดร่องหนึ่ง แบบนี้ อ่าแล้วก็ประคองไว้ เอานิ้วชี้กดประคองไว้แล้วก็ขึ้นก้านฟิล์ม นี่ เราต้องขึ้นอย่างนี้นะฮะขึ้นเพื่อให้มันพลิกลงไปด้านล่างแล้วล็อกกลับมาด้านบนอย่างนี้ ปิดฝาด้านนี้ อ่าหมุนกลับมานิดนึงให้มันตึงๆลองขึ้นอีกทีนึง ฟิล์มเดินตามแล้วนะครับก็ปิดฝา หลังจากปิดฝาก็ขึ้นทิ้งไปสักสองสามรูปนะครับ ดูจนกระทั่งตรงเนี้ยมันบอกเลขหนึ่ง อ่าไม่รู้เห็นไหมอ่า ตอนแรกมันจะเป็นรู้สึกตัว S นะฮะแล้วก็ขึ้นทิ้งไปสองสามรูปให้มันขึ้นเลขหนึ่งอ่า พอหนึ่งแล้วเริ่มถ่ายได้ โดยปกติเราจะอยู่ในโหมด auto นะฮะใช้งานทั่วไป ถ้ามันจะมีชัตเตอร์ B ชัตเตอร์ B ใช้ถ่ายดาวถ่ายแสงไฟรถอะไรเงี้ยนะฮะต้องใช้คู่ขาตั้งกล้องจะไม่ค่อยได้ใช้ในโหมดนี้ ใช้ถ่ายภาพทั่วไปอยู่ในโหมด auto ก็คือ สมมุติ F เราตั้ง F กว้างที่สุดเลยอันนี้อันนี้คือตั้ง F นะ หนึ่งจุดเจ็ด ก็จะได้ภาพที่สว่างแล้วก็อาจจะหน้าชัดหลังเบลออะไรเงี้ยฮะ แต่ทีนี้พอเราขึ้นขึ้นฟิล์มเสร็จ เราตั้ง หนึ่งจุดเจ็ด เลย เราให้เรากดชัตเตอร์เนี่ยลงไปครึ่งหนึ่งเพื่อเช็คก่อน อ่าสมมุติกล้องเราหันไปในทิศทางที่แสงมันสว่าง พอกดเช็คไปครึ่งนึงเนี่ย เห็นไหมฮะยังไม่กดถ่ายนะกดเช็คลงไปครึ่งนึงไฟมันจะเขียนไฟมันจะขึ้นเตือนว่าแดง over over แล้วมันจะขึ้นในตรงนี้แล้วก็ในช่องมองด้วย คือมันกำลังบอกเราว่าภาพเนี้ยมันจะสว่างเกินไป มันจะขาวมากเลยนะ จะถ่ายไหม จริงๆมันถ่ายได้นะฮะสมมติเรากดเช็คแล้วมันขึ้น ก็กดถ่ายลงไป ภาพที่ได้มามันจะขาว สว่างเกิน เกินไปเลยครับ วิธีการแก้ก็คือ พอเรากดเช็คลงไปครึ่งนึงแล้วมันขึ้นแดงเนี้ย เราจะต้องปรับ F ลงมาสักสองกึก อ่า เรียกว่าสองอะไรดี สอง สอง สองแก๊ก อ่า ให้สองแก๊กก็จะได้ สองจุดแปด สองจุดแปด ก็ลองกดเช็คอีกทีหนึ่ง อ่า ยังรู้สึกยังมีความมีแดงขึ้นนิดๆนะฮะ ลงมาอีกหนึ่งแก๊ก หรือว่าสองแก๊กก็ได้ ห้าจุดหก กดเช็คไป ไม่ขึ้นแล้วนะฮะ ไม่ขึ้นเนี่ย <coughs> แสดงว่าภาพเนี้ยไม่ ไม่สว่างละ ภาพนี้พอดี ก็กดถ่าย อ่า เรียบร้อย ถ่ายเสร็จขึ้น ขึ้นก้านฟิล์มเพื่อถ่ายรูปต่อไป <coughs> เวลาขึ้นก้านฟิล์มตัวนี้นะฮะ ต้องสังเกตอันนี้ด้วยว่ามันหมุนไหม อย่างเงี้ย ใช่ไหม มันต้องหมุนตาม อย่างนี้คือมือใหม่เนี่ย บางทีเราใส่ฟิล์มมาตรงเนี้ย แล้วมันจะอาจจะหลุดจากด้านเนี้ย แต่เราไม่รู้ เรามองไม่เห็นมันอยู่ข้างใน ถ้าเกิดมันหลุดเนี่ย เราขึ้นไอ้นี่ ไอ้นี่ ไอ้นี่จะไม่หมุน มันจะนิ่ง แต่ถ้าเกิดมันไม่หลุดเนี่ย มันจะดึงฟิล์มทั้งหมดไป แล้วตัวนี้ต้องหมุนตาม อ่า โอเค เมื่อกี้เรื่อง เรื่องวัด วัดแสงในทางกลับกัน สมมุติถ้าเราตั้ง F แคบที่สุดคือ สิบหก แล้วมันก็มืดที่สุด แล้วพอเราจะถ่าย เราเช็คเนี่ย มันจะขึ้นนะฮะ กลับกันคือขึ้นไฟ slow ไม่ใช่ over <coughs> ก็คือมันกำลังบอกเราว่าขึ้นทั้งตรงนี้ทั้ง ทั้งในช่องมองนะ บอกเราว่าภาพนี้มันจะมืดเกินไป จะถ่ายไหม ถ้าจะถ่ายก็ถ่ายกดแบบถ่ายได้ แต่ถ้าเราจะแก้ก็คือ เรากลัวมันจะมืด เราก็หมุนมาสองแก๊ก สองแก๊กเช็คดู อ่า ยังขึ้นนิดๆนะฮะ ขึ้นแวบๆ หมุนมาอีกสักแก๊กหนึ่งนะ ห้าจุดหก ไม่ขึ้นแล้วนะฮะ ก็แสดงว่าถ่ายได้ภาพเนี้ย แสงจะพอดี กดถ่าย อ่า ไม่ยากนะครับ เช็ควัดแสงแค่นี้ โอเค หลังจากเช็ควัดแสงว่ามันไม่มีไฟขึ้นด้านใดด้านหนึ่งแล้ว ตัวนี้คือการโฟกัส โฟกัส อ่า วงแหวนในสุดนะฮะ การโฟกัสเนี่ย เวลาเรามองเข้าไปเราจะเห็นสี่เหลี่ยมเหมือนข้าวหลามตัดนะฮะ เล็กๆอยู่ เป็นสีเหลืองอยู่ตรงกลางจอ วิธีการโฟกัสคือ สมมตินี่เป็นคนที่เราจะถ่ายมองเข้าไปในช่องมอง เราจะเห็นสี่เหลี่ยมเหลืองๆนะฮะ มันจะอยู่กลางจอ สมมติมองเข้าไปมันคนมันถูกแยกอย่างนี้ เราก็คือเราต้องหมุนซ้ายหมุนขวาค่อยๆ เพื่อให้สิ่งที่เราจะถ่ายมันรวมร่างแนบกันอย่างนี้ สมมุติถ้ามันเหลื่อมมาด้านนี้ หรือว่าเหลื่อมมาด้านนี้ ภาพจะออกมาจะเบลอไม่ชัด แต่ถ้าเกิดมันรวมแนบสนิท ภาพจะชัดนะ หลังจากนั้นพอเราโฟกัสได้เรียบร้อยเราก็กดถ่าย ขั้นตอนก็คือขึ้นฟิล์ม เช็ควัดแสงตรงนี้ ปรับ F นะฮะ เสร็จแล้วก็ปรับโฟกัสตรงนี้ พร้อมกดถ่าย นอกจากนั้นยังมี ฟังก์ชันนี้เรียกว่าเซลฟี่นะ self timer ขึ้นก้านฟิล์มตั้งทุกอย่างตามที่บอกเรียบร้อย เราจับมันหักไปทางซ้ายลงไปนะอย่างนี้ เบาๆนะ เอากล้องตั้งบนขาตั้งกล้องหรือว่าบนโต๊ะนะฮะกดถ่าย สิ่งนี้มันจะเป็นลานมันจะค่อยๆ เนี่ยดีดค่อยๆเลื่อนกลับมา ต้องฟังเสียงนะฮะ ถ่ายแล้ว อ่ามันคือการเซลฟี่ถ่ายตัวเองนั่นเองนะฮะ โอเคทีนี้ สมมุติเราถ่ายหมด ตรงนี้ อาจจะบอกเลขตอนนี้มันแค่ประมาณ นี่นะ สิบรูป ถ้าสมมติหมดเนี่ยมันจะประมาณสามสิบหกรูปนะฟิล์มม้วนหนึ่งมีสามสิบหกรูป อาจจะประมาณสักสามสิบห้าอย่างเงี้ยสามสิบหก สามสิบเจ็ดอ่า บางคน สมมุติมันใกล้จะหมดเนี่ยบางทีเราขึ้นชัตเตอร์มาเงี้ยมันอาจจะค้างอยู่แค่นี้นะฮะแล้วมันขึ้นต่อไม่ได้ อย่าไปฝืนนะถ้าฝืนมันจะดึงฟิล์มขาดเลยนะหรือว่าขึ้นมาจนสุดแล้วแต่กดถ่ายไม่ลง นั่นคือฟิล์มหมดอ่า กดถ่ายไม่ลงเนี่ยมันเดี๋ยวลืมบอกตัวนี้ไปนะฮะสมมุติเราขึ้นก้านฟิล์มตั้งทุกอย่างพร้อมแต่เรายังไม่อยากถ่ายรูปนี้ แล้วเราเก็บลงกระเป๋ากลัวว่ามันจะไปกดโดนถ่ายนะฮะตัวนี้มันล็อกได้ นี่มันต้องเลื่อนขีดมันที่มาที่ตัว L มันจะกดถ่ายไม่ได้ แต่ถ้ากรณีฟิล์มหมดเนี่ยขึ้นได้แล้วแต่ว่าขีดไม่ได้อยู่ที่ตัว L แล้วเรากด กดมันกดไม่ลงเนี่ยให้รู้ว่าเออฟิล์มหมดฟิล์มหมดมีสองอย่างที่ที่ที่จะเตือนคือ ขึ้นก้านแล้วมันค้างอยู่แค่นี้กับกดถ่ายไม่ลง เราต้องกรอฟิล์มกลับนะครับโดยการกดปุ่มด้านล่างเนี่ยให้มันจมลงไป <coughs> แล้วก็ยกก้านฟิล์มขึ้น หมุน หมุนกลับมามันจะฝืดๆนะฮะ พอมันดังแคลกพอมันแคลกแล้วมันลื่นเลยนะฮะมันหมุนฟรีเลย เราก็ดึงฝาได้ เนี่ยฟิล์มจะกลับเข้าไปในกักแบบนี้ นำไปล้างที่ร้านได้แต่ถ้าเกิดเรายังไม่ได้กรอฟิล์มกลับนี้ห้ามเปิดหลังฝาหลังนี้นะฮะฟิล์มถ้าเราเจอเปิดมาเจอฟิล์มพาดอยู่อย่างนี้ คือฟิล์มเสียเลยนะครับ โอเคการใช้งานโดยรวมประมาณนี้นะฮะถ้าเราไม่ได้ใช้งานนานๆหลายๆเดือนก็ควรจะถอดถ่านออก ถ่านอันนี้เป็นถ่านใหม่นะครับใส่ไปให้เลยนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ